พี่โทนี่เนี่ยใจดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็เป็นธรรมดาแหละจ้ะพี่เขาอะเป็นเจ้าของธุรกิจเปิดบริษัทตั้งหลายที่อีกอย่างรวยด้วยนะ
พี่แหวนเนี่ยคบแต่คนรวยๆหรือเปล่าคะ
พี่โทนี่อ่ะเขาจะทำอาชีพไหนพี่ก็ชอบเขาหมดนั่นแหละขอให้เขาเป็นคนดีส่วนเรื่องรวยอ่ะถือว่าเป็นผลพลอยได้ของพี่แล้วกัน
พี่แหวน
อะไรล่ะบุ๋ม
พี่โทนี่
พี่โทนี่อะไร
พี่ก็หันไปดูสิ
จ๊ะเอ๋
อ้าว พี่โทนี่เป็นไงมาไงถึงมาหาแหวนที่บ้านเลยคะไม่เห็นโทรมาบอกก่อนเลย
แหมพี่ก็คิดถึงแหวนไงเนี่ย พี่ได้กล้วยมาฝาก นี
โห
่
ลูกใหญ่จังเลยนะคะ
ชอบไหมใหญ่ยาวด้วย
พี่โทนี่อ่ะ เออพี่โทนี่แหวนถามอะไรหน่อยได้ไหม
อืม
พี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรหรอ
อ๋อก็หลายอย่างเลยนะมีทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยอืม
อืมแบบนี้พี่โทนี่อ่ะก็เป็นเจ้าของหลายบริษัทเลยอะสิ
ใช่จ้ะ
ดีเลยอ่ะพอดีว่าแหวนมีน้องสาวอยู่คนนึงนางอ่ะว่างงานมาหลายเดือนแล้วแหวนอยากให้พี่โทนี่อ่ะหางานให้นางหน่อยเอา เป็นตำแหน่งอะไรก็ได้จ้ะ
อ๋ออ๋อถ้าอย่างนั้นเอาไว้ก่อนเนาะพอดีช่วงเนี้ยตำแหน่งงานมันยังไม่ว่างอ่ะเดี๋ยวรอให้ตำแหน่งว่างเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
ก็ได้จ้า
จ้ะ
พี่แหวน
อืมเรียกมาแต่ไกลเลยมาพอดีเลยน้องสาวแหวนจ้ะ บุ๋มพี่โทนี่คนนี้แหละที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะ
อ๋อเหรอคะ สวัสดีค่ะพี่โทนี่
สวัสดีครับ แหมน้องสาวนี่สวยขาวจ้ำม่ำเลยนะ
อืมเอ่ยปากชมสักขนาดนี้ควบสองเลยเหรอ
โอ้ยพี่หยอกเล่นเฉยๆในใจพี่อะมีแค่แหวนคนเดียวอยู่แล้ว
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงสิ เออแหวน พี่นึกได้พอดีพี่มีประชุมงานนี่หว่า งั้นเอางี้ละกันเดี๋ยวพี่ไปประชุมงานก่อนนะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยใหม่
จ้ะ
จ้ะไปแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ
มานั่งก่อน บุ๋มพี่โทนี่อ่ะเขาเป็นไงบ้างหล่อปะ
ก็โอเคใช้ได้ค่ะ
หยุดแค่จาวาสนามาเป็นรปภ แย่งเก่าเก่า รองเท้าไม่เคยขัดมัน กระบองยะอ้าว กระบองหายไปไหนวะ
ใครเข้ามาเปิดวิทยุแถวนี้วะเนี่ย เสียงเพราะเพราะอยากเห็นหน้านักร้องว่ะ
จะมีใครล่ะก็มีแต่ฉันนี่แหละร้องเพลงอยู่เนี่ย
แกร้องเพลงเหรอ
เออ
เฮ้ย เสียงนี่เพราะบาดหัวใจเลยนะเพื่อน
จริงเหรอ
เออนี่แกไม่คิดจะไปบ้างเหรอเพื่อน
ไปไหนวะไปประกวดร้องเพลงอะนะ
ไปโบกรถอะนานแล้ว
นึกว่าชมกัน
อ๋อล้อเล่น หิวข้าวแล้วเพื่อนเที่ยงแล้ว กินอะไรกันดีเรา
กินอะไรหรอก็เหมือนเดิมไหมล่ะข้าวเหนียวส้มตำอ่ะ
อยากกินอะไรแพงๆอะ
โอ้กินแค่นี้ก็พอแล้ว
เออมันได้หมดแหละแต่ขออย่างเดียว
ขออะไรอ่ะ
เองต้องเลี้ยงข้าเหมือนเดิม
เลี้ยงอีกแล้ว
เออก็ข้ามีทั้งค่าบ้านค่ารถค่าหมาค่าแมวค่าไฟค่า
พอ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 ถ้าจะหลายค่าขนาดนั้น ฉันก็มีค่าของฉันเหมือนกันเพราะฉันต้องเปย์ผู้หญิงอีก โอ้เดี๋ยวฉันเลี้ยงก็ได้
ต้องงั้นดิวะแกนี่เป็นเพื่อนที่ดีวะ
งั้นรออยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันปั่นจักรยานไปซื้อให้ดูแลความปลอดภัยให้ดีเข้าใจป่ะ
ครับเจ้านาย
เออ เฮ้ย เลี้ยงตลอดเลยไอ้ท็อปเนี่ย
โหยพี่แหวนแต่งตัวสวยนี่จะไปไหนล่ะคะ
พอดีว่าเดี๋ยวพี่โทนี่อ่ะเขาจะมารับไปทานข้าวแล้วก็ไปดูหนังอะจ้ะ
โหยอิจฉาจังเลยอ่ะ
บุ๋มเดี๋ยวไปด้วยกันนะ
โหยพี่แหวนถ้าหนูไปจะไม่เป็นกขคเหรอคะ
หืมไม่เป็นหรอกนะพี่บอกให้พี่โทนี่เขาอ่ะจองตั๋วหนังแล้วก็ร้านอาหารให้เราสามคนแล้ว
ว้าวพี่โทนี่เนี่ยใจดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็เป็นธรรมดาแหละจ้ะพี่เขาอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจเปิดบริษัทตั้งหลายที่อีกอย่างรวยด้วยนะ
พี่แหวนเนี่ยคบแต่คนรวยๆหรือเปล่าคะ
นี่แน่ <laughs> ก็ว่าไป พี่โทนี่อ่ะเขาจะทำอาชีพไหนพี่ก็ชอบเขาหมดนั่นแหละขอให้เขาเป็นคนดีส่วนเรื่องรวยอ่ะถือว่าเป็นผลพลอยได้ของพี่แล้วกันเอาเป็นว่าอนาคตพวกเราสองคนอ่ะดีแน่นอนเดี๋ยวพี่จะฝากงานกับพี่โทนี่ให้นะ อ้าวนั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย
พี่โทนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอโทษทีนะแหวนที่มาช้าพอดีพี่ติดธุระนิดนึง
ไม่เป็นไรจ้าพี่โทนี่แล้วตั๋วหนังกับร้านอาหารพี่จองไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เรียบร้อยจ้ะ
ถ้างั้น เราไปกันเลยไหม
มาสิไป โอ้เดี๋ยว โทรศัพท์เข้าอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมโทนี่เด็กบ้านนาครับ
ฮัลโหลโทนี่ เฮ้ยทำไมแกมาเข้าเวรสายจังวะเพื่อน แกลืมวันวะเนี่ย ฉันรอแกนานแล้วนะ
อะไรนะครับ วันนี้เลยเหรอ
เออ
เออ <laughs> ได้เลยครับไม่ใช่ปัญหาจะร่วมทำธุรกิจกับผมใช่ไหมครับ ครับแต่ว่าต้องโอนเงินเข้าบัญชีให้ผม20 ล้านนะครับวันนี้ ครับขอบคุณมากนะครับ อ๋อประชุมด่วนวันนี้ด้วย ครับครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
โทนี่ เฮ้ย เอ้า วางสายเฉย จะไปคุยธุรกิจ20 ล้านอะไรของมันวะ ฝันปะวะเนี่ย หรือละเมอ โอ้ย หนักแล้วนะมันเนี่ย
เออแหวน เดี๋ยววันเนี้ยแหวนกับบุ๋มไปดูหนังกันก่อนนะพอดีพี่มีประชุมด่วนนะ
ว้าเสียดายจังพี่โทนี่อดไปด้วยกันเลยอ่ะ
อืมพี่ก็เสียดายเหมือนกันเอาไว้โอกาสหน้านะ
ค่ะ
จ้ะ ไปแล้วนะแหวนขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่โทนี่ก็ไปประชุมเถอะจ้ะ
จ้ะไปละ เออส่วนตัวหนังเดี๋ยวพี่ส่งให้นะ
ค่ะ
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ปุ๋มเดี๋ยวเราไปดูหนังแล้วก็ไปกินข้าวกันสองคนเนาะ
โอเคค่ะแต่ก่อนไปบุ๋มขอไปตากเสื้อผ้าก่อนนะคะพี่แหวน
อืมได้จ้ะเออเดี๋ยวพี่วานหยิบกุญแจรถอยู่ตรงนั้นให้พี่ด้วยนะ
โอเคค่ะ
นะ5 โมงเย็นจะ6 โมงแล้วเนี่ย ไปไหนของมันไว้โทนี่เนี่ยเลยเวลาเข้ากะแล้ว อ้าวพูดแล้วก็โผล่หัวมาเลยแกไปไหนมาวะโทนี่ เลยเวลาเข้ากะแล้วเพื่อน
เออฉันก็ไปธุระของฉันแหละ
เฮ้ย แค่มาทำงานเป็นรปภเนี่ยแกต้องใส่สูทแต่งตัวดูดีอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ยังกับเจ้าของบริษัทเลยเว้ย เท่ว่ะโคตรโก้เลย ใครยืมใส่บ้างนี่
เฮ้ยไม่ได้ จะถามเซาซีเยอะนะแล้วหัวหน้าอยู่ไหนเนี่ย
ข้ากำลังจะไปฟ้องเนี่ยแหละว่าแกมาถึงแล้ว
เฮ้ย แกอย่าบอกหัวหน้านะเว้ยว่าฉันเข้ากะสายอ่ะ
มันก็ต้องมีค่าขนมให้ข้าบ้างอะ
เออเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวแล้วกัน
เออพูดแล้วนะเว้ย
เออ ไปละเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุด
เออ อะไรของมันวะ แปลกๆกันเนี่ย ร้อยวันพันปีเนี่ยไม่เคยแต่งสูทนะ หรือว่ามันเป็นเจ้าของธุรกิจปลอมตัวมา บ้า หนักก็สมองเนี่ยเลอะเทอะ ไปดีกว่า
รถเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ย
พี่แหวน พี่ลืมถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเปล่า
พี่ก็ว่าพี่ก็ถ่ายไปแล้วนะ
หรือว่าหม้อน้ำมันจะแห้งอ่ะพี่
มันก็ไม่น่าใช่นะบุ๋มเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะพี่ก็เพิ่งเอารถไปเช็คมาเอง
โห พี่แหวน ทำไงดีเนี่ย หนังที่เราจองอ่ะ มันจะดูทันไหม
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ตอนเนี้ยรถเป็นอะไรก็ไม่รู้ ดูจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
รถเป็นไรเหรอครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ค่ะ
พี่แหวน พี่แหวน
อะไรล่ะบุ๋ม
พี่โทนี่
พี่โทนี่อะไร
พี่ก็หันไปดูสิ
แหวน
พี่โทนี่ พี่ทำไมพี่แต่งชุดรปภแบบนี้อ่ะ บุ๋ม พี่ว่าพี่ตาฝาดแน่ๆเลย
พี่ตาไม่ฝาดจ้ะ พี่โทนี่จริงๆ
พี่โทนี่ ทำไมพี่แต่งตัวแบบนี้อ่ะพี่บอกแหวนไม่ใช่เหรอพี่จะไปประชุมงานแล้วนี่อะไรอ่ะมันหมายความว่ายังไงพี่โทนี่ อย่าบอกนะ ว่าพี่โกหกแหวน
เออ ใช่แหวน พี่ขอโทษ ที่พี่ทำแบบเนี้ย ก็เพราะพี่รักแหวน พี่เลยต้องหลอกแหวนว่าพี่เป็นเจ้าของธุรกิจ ทำงานหลายอย่าง พี่กลัวว่าแหวนจะรับพี่ไม่ได้ถ้าเกิดรู้ว่าพี่เป็นรปภแต่งตัวมอซอแบบเนี้ย
พี่โทนี่ แหวนจะบอกอะไรพี่ให้นะ ไม่ว่าพี่จะทำอาชีพอะไรอ่ะแหวนขอให้พี่อ่ะทำงานซื่อสัตย์สุจริตก็พอ ไม่ว่าพี่จะทำรปภ อาชีพรับจ้างทั่วไป หรือให้พี่อ่ะไปนั่งเก็บขยะแหวนก็รับพี่ได้
แหวนพูดแบบเนี้ยแสดงว่าแหวนรับพี่ได้แล้วใช่ไหม
แต่ตอนเนี้ย แหวนรับพี่ไม่ได้ เพราะพี่อ่ะโกหกแหวน แหวนไม่ชอบคนโกหก พี่โทนี่แหวนจะบอกอะไรพี่ให้นะ ต่อไปเนี้ย พี่เลิกติดต่อกับแหวน แล้วก็ไม่ต้องมาหาแหวนอีก
แหวนพี่ขอโทษ
พี่โทนี่ แล้วต่อไปอ่ะ พี่อย่าไปโกหกใครแบบนี้อีกนะว่าพี่อ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจ
พี่ขอโทษแหวน แล้วรถแหวนไม่ซ่อมหรอ
ซ่อม แหวนจะโทรเรียกช่างมา ไปสิ
พี่แหวนใจเย็นๆ